โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านก่อนจะรับชมคลิปนี้ช่วยกดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วย เออกดตรงนั้นแหละคนที่เคยกดและไม่ต้องกดนะ ว่าแต่นี่มันมือท่านผู้ชมหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้สมหน้าแถมยังชี้มาที่พวกเราด้วย
เขาว่าไม่น่าจะใช่นะถามมันดูสิ
โอ้ยงั้นก็ฝากท่านผู้ชมด้วยละกันพวกข้าไปก่อนละ หลอนก่อนเล่า
ยามเช้าตะวันรุ่ง เงาสีดำของใครก็ไม่รู้ยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างๆบ้าน ก่อนที่เงาที่ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นผู้หญิงได้หายไป และดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนั้นกำลังนั่งค่อมเจ้าของบ้าน จนกระทั่งเวลานั้นผ่านมาจนถึงเช้า นางลำดวนเอ้ยทำอะไรกินแต่เช้านั่นนะก็แง่ละตาเอ้ยคนเขากำลังจะมีผัว ว่าแต่ทำอะไรกินเหรอฮะนางลำดวน เสียงของสองเฒ่าตากับยายที่พูดเย้าหลานสาวเล่นซึ่งดูเหมือนว่ากำลังนั่งใจลอยไปไกลอย่าบอกนะว่านั่งใจลอยจนหมาแมวคาบเอาไก่ไปกินแล้วนั่นนะ งานนี้คงไม่ได้กินต้มไก่กันแล้วสินะตาไปหาทำส้มตำกินกันเถอะเมื่อเฒ่าถึกกับยายสีได้เดินจากไปหลานสาวก็ได้ยิ้มออกมาเหมือนกับรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในหม้อนั้นหายไปไหน ครั้นพอถึงเวลากลางคืนนางลำดวนก็ได้ลงมาทำธุระหรือว่าจะลงมาให้อาหารไก่ก็ไม่ทราบได้รู้แต่ว่าบัดนี้สุ่มไก่ได้ถูกเปิดออกมา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตัดภาพกลับมาอีกทีเจ้าไก่ก็มีชะตากรรมอย่างที่เห็น คราบของเลือดไก่ที่อยู่บนริมฝีปากนางลำดวนรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่ขึ้นคอมเมื่อเช้านี้คงเป็นผีปอบที่มาเข้าสิงแน่ๆข้าจะมาไหว้หวานให้ลุงวินาศไปขอสาวให้ข้าหน่อยนะ จะให้ข้าไปขอสาวเนี่ยนะนึกว่าให้ไปมัดตาสัง แต่ก็เอาเถอะข้าก็เห็นเองมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเรื่องแค่นี้ข้าก็คงจะพอช่วยได้ งั้นลุงวินาศก็เตรียมตัวไว้เลยนะเดี๋ยวข้าจะไปเชิญให้พวกสามสมด้วย เออลูกหลานจะได้ออกเรือนข้าก็ดีใจด้วยโว้ย หลังจากนั้นไม่นานไอ้หนุ่ยก็ได้มาโผล่ที่ทำการของแก๊งสามสม ข้าว่าจะมาเชิญพวกเองไปขอสาวกับข้านะในบ้านป่านั่นนะ ไม่มีสัญญาณตอบรับของแก๊งสามสมดูท่าทางไม่ยินดียินร้าย พวกเองเป็นอะไรกันเนี่ยหรือว่าไม่ดีใจที่ข้ากำลังจะมีเมียวะงานนี้มีเหล้าเลี้ยงด้วยนะโว้ย เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วไอ้สมตุ๋ยก็ทำท่าเหลือบไปมองลูกพี่สมถึกของมัน ส่วนไอ้สมหน้าก็ทำลักษณะคล้ายๆกันเหมือนรอสัญญาณอะไรบางอย่าง
โอ้ยข้าก็แกล้งแย่งไปอย่างนั้นละนะไอ้หนุ่ยเอ้ย
ไม่ใช่ไอ้หนุ่ยบอกจะเลี้ยงเหล้าเหรอลูกเพ
โอ้ยไม่ใช่เว้ยไอ้สมตุ๋ยนั่นมันของตายแล้วล่ะนะ ยังไงพวกเราก็ต้องดีใจกับมันอยู่แล้วนี่คนกำลังจะมีเมีย
นั่นน่ะสิข้าก็อยากเห็นว่าที่เจ้าสาวเองแล้วแหละไอ้หนุ่ย และคณะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านป่า
มากันเหนื่อยๆนั่งพักกันก่อนนะข้าฝากดูแลเพื่อนเองด้วยนะไอ้หนุ่ยเอ้ย
ได้จัดตาเดี๋ยวข้าจัดการเอง
เองก็สบายดีนะไอ้ถึกเอ้ยก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนั่นแหละถ้าหลานสาวเป็นฝั่งเป็นฝาข้าก็สบายใจ ว่าแต่คนที่จะมาเป็นแม่ของลูกเองนะอยู่ไหนเล่า
เป็นยังไงกันบ้างจ้าหนุ่มๆ อย่าบอกนะว่า
โอ้ยเอสมตุ๋ยนี่มันเสียงยายสีนี่
ทักทายลูกหลานกันพอหอมปากหอมคอยายสีก็เดินหนีไป ข้าก็คิดว่าเองชอบของหมดอายุ
โอ้ยเอ็งเนี่ยได้สมตุ๋ยคิดไปได้ นั่นไงเล่าว่าที่เจ้าสาวของไอ้หนุ่ยมันนะ
นางลำดวนได้โผล่ออกมาทักทายแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเดินกลับเข้าไป
ท่าทางขี้อายเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ละสาวบ้านป่าเขาเรียกว่าช้างเผือกละ
ว่าแต่ไม่ได้เป็นใบ้ใช่ไหมเล่า
ฉันพูดได้จ้า
โอ้ยข้าเขย่าเล่นนะพูดเบาๆได้ยินซะอีก
ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วคณะของเจ้าบ่าวที่กินกันจนได้ที่และก็มีหนึ่งนายที่ดันปวดท้องฉี่ขึ้นมาแค่ไปยิงกระต่ายก่อนนะเผื่อได้สักตัวสองตัวจะมาทำกับแกล้ม
ข้าไม่อยากกินหรอกนะกระต่ายนะ อยากจะกินงูจงอางผัดเผ็ดมากกว่า
โธ่ลูกพี่พูดซะข้าไม่อยากไปเลย ในขณะที่สมหน้ากำลังทำธุระอยู่นั้นสายตาก็ดันเหลือบไปเห็นแม่สาวลำดวนเขาให้ สงสัยจะเอาไก่ไปทำกับแกล้มให้พวกข้าละสิท่า สิ้นความคิดของไอ้สมหน้าสีหน้าของมันก็เปลี่ยนไปแม่สาวลำดวนได้ก้มกัดไปที่ตัวของไก่ก่อนที่จะได้เงยหน้าหันมามองไอ้สมหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วล่ะลูกพี่สมถึกเมื่อกี้ก็เห็นอะไรด้วย
อะไรของเอ็งไอ้สมหน้าทำตัวละรับล่อล่อดูสิอุ้ยจะพูดอะไรก็ไม่ยอมพูด
ก็เมื่อกี้นะข้าเห็น
เออข้าก็เห็น
ยังไม่ทันที่ไอ้สมหน้าจะพูดอะไรแม่สาวลำดวนก็ได้โผล่มาจากด้านหลัง
โอ้ยคงกลัวพวกข้าจะไม่อิ่มละสิอุตส่าห์หาไก่มาให้ทำกับแกล้ม
ล่ะล่ะลูกพี่
โอ้ยอะไรของเอ็งเนี่ยสมหน้ารีบไปรับไก่กับแม่ลำดวนสิ
พวกพี่กินกันให้อร่อยนะ จะได้เนื้อแน่นๆ
ขอบใจนะจ๊ะรีบไปนอนเถอะนะเดี๋ยวนอนดึกจะขอบตาดำเอานะ
ขอบใจจ้า
เอาไอ้สมหน้ามัวยืนบื้ออยู่ทำไมเล่าจะทำอะไรก็รีบทำเอามาให้ข้านี่เดี๋ยวข้าทำให้เอาลุงวินาศไม่ยอมหลับยอมนอนละเนี่ยก็เพราะว่าบางอย่างทำให้ข้านอนไม่หลับนะสิ
เมื่อลุงวินาศได้ไก่ก็ได้จับลงไปในหม้อก่อนที่จะได้สวดบริกรรมคาถา ไม่นานนักเจ้าไก่ที่ดูปกติก็กลายเป็นไก่ดำไปซะอย่างนั้น
ท่าทางจะตุ๋นไก่ดำให้พวกข้ากินละสิท่า
และสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหม้อก็ได้เกิดขึ้นกับแม่สาวลำดวนที่อยู่บนบ้านเช่นกัน
ไอ้หนุ่ยเอ้ยเอ็งรีบไปดูว่าที่เจ้าสาวของเอ็งสิ
มันจะดีเหรอลุงวินาศ
ก็ถ้าเอ็งไม่ขึ้นไปละก็ข้าอาสาขึ้นไปแทนเอง
ว่าแล้วไอ้หนุ่ยก็ขึ้นไปดูแม่สาวลำดวน ส่วนด้านล่างก็ปรากฏร่างของแม่สาวลำดวนอีกคน
มาให้ข้ากินไส้ซะดีๆ
เอาไงดีลูกพี่
ข้าก็ไม่รู้โว้ยพูดได้ก็พูดประโยคอะไรที่ไม่น่าฟังซะเลย
พูดยังไม่ทันขาดคำไอ้สมหน้าก็รีบวิ่งออกตัวไปคนแรก
แล้วทีนี้เอาง่ายดีแล้วลุงวินาศไม่ต้องทำอะไรหรอกนี่มันไม่ใช่ปอบเชื้อแค่ลมเพลมพัดนะ
จากร่างของแม่ผีปอบสาวลำดวนก็ได้กลายเป็นร่างของผีอีกตน
มันเผยร่างจริงออกมาแล้วลุงวินาศ
ร่างผีปอบที่ถูกไฟไหม้ลามได้กลับกลายเป็นดวงไฟพร้อมที่จะพุ่งทะยาน
มันหนีไปทางนู้นแล้วลุงวินาศ มันไปได้ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวมันก็หมดฤทธิ์
และก็จริงดังว่าวิญญาณของผีปอบสาวไปไม่ถึงไหนก็ถึงกับวายวอด
งั้นข้าขอไปนอนก่อนนะพวกเองก็รีบไปนอนละพรุ่งนี้จะได้สู่ขอให้เป็นการเป็นงานโอ้ยว่าแต่ไอ้สมหน้ามันไปถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยข้าวิ่งมาถึงไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะวิ่งวนรอบบ้านเลยเอ็งก็ตื่นเช้าเหมือนกันเหรอไอ้หนุ่มและเมื่อไอ้สมหน้าได้หันมาเจอกับแม่เฒ่ามันก็วิ่งหนีต่อไป ตื่นเช้าและยังวิ่งออกกำลังกายอีกนะเนี่ยรีบไปทำกับข้าวกับปลาก่อนแล้วกันเรา ไอ้อ่อนเอ้ยอีนางผีปอบมันท่าจะแย่แล้วละ
มันไม่ยอมกลับมาใช่ไหมลูกเพ
มันไม่ใช่ไม่ยอมกลับหรอกแต่มันไม่มีสิทธิ์กลับมาแล้วนะสิแท้ที่จริงแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการปล่อยผีปอบนั่นก็คือเฒ่าปัญญาผู้ที่ได้เตรียมการมาล้างแค้นกับพระอาจารย์สมใจเกเรวโร และแผนการนั่นก็คือสร้างความปั่นป่วนและก็โกลาหลรอบนอก และสำหรับวันนี้ผมนายแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ